ปิดเป็นตำแหน่งตำแหน่งครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นประธานเปิดการประชุมการจัดทำ ครับและในโอกาสนี้นะครับกราบเรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการท่านกัลปา
ประจำปี 2560 ถึง 2564 และแผนปฏิบัติราชการประจำปี 2560 และปี 2561 ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ วันนี้ปฏิบัติการในวันนี้เป็นกระบวนการเริ่มต้น ในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัด และแผนปฏิบัติการราชการเป็นการรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการกำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษาของจังหวัด อันจะนำไปสู่การกำหนดแผนงานโครงการและกิจกรรมในการพัฒนาการศึกษาของจังหวัดใช้ในการพัฒนาของเด็กเยาวชนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริย
ที่ได้เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดกาญจนบุรีปี 2560 ถึง 2564 และแผนปฏิบัติการศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2560 และ 61 ในวันนี้ จังหวัดเนี่ยชุดใหม่ที่ทาง ท่านหัวหน้าคสช.ได้ออกคำสั่ง ปรับปรุงระบบการศึกษาระบบที่เคย กระจัดกระจายเนี่ย ก็มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็กระจัดกระจายเดิมนั่นแหละแต่เอามารวมเป็นหนึ่ง ก็มอบให้ผู้ว่าสักคนหัวหน้าสักคนเลยไม่รู้จะประสานกันยังไงเพราะสองคนไม่มีคนช่วยประสานเลยไม่ค่อย รวมกันไม่ค่อยได้ เบิร์ผู้ว่ามีคนเดียวว่าสักคนเนี่ยมาเป็นหัวหน้า วินัยไม่เป็นเขาก็เลยเอาวัฒนธรรมมาช่วยวัฒนธรรมมาเพิ่ม เด็กรุ่นนี้ไม่เข้าวัดเข้าวา ไม่นะเขาก็เลยเอาสำนักพุทธมาเพิ่ม นะครับ มาอีก 6-7 คน มาเพิ่มเป็นกรรมการ แต่ว่าเขาการส่วนใหญ่ก็ยังเป็น แต่ท่านศึกษาธิการจังหวัดก็เป็นผอ.เขตหนึ่ง กรรมการเขตทุกประเทศทุกเขตอยู่เนี่ยครับเป็นกรรมการชุด ไม่อาเซียนเราเป็นที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็น สิงคโปร์นี่เกิดใหม่นะสิงคโปร์มาเลเซียนี่ก็ล้าหลังเรา ผมจำได้ว่าผม เป็น สัก ตอนเรียนมหาลัย